ข่าวด่วนครับทุกคน กลายเป็นข่าวใหญ่นะครับสำหรับเมื่อวานนี้พ่อลูกคู่บุญครับพ่อโจอุ๋งอิ๋ง ไปทำบุญที่โรงเรียนสอนคนพิการทางสายตานะครับ ล่าสุดครับสื่อดังนะครับอย่างข่าวลูกทุ่งได้ลงเอาไว้ครับทุกคนโดยเขียนข้อความและแคปชั่นเอาไว้เนี่ยบอกว่าสุดซึ้งน้ำตาซึมกันไปตามๆกันทั้งผู้มาเยือนและผู้ต้อนรับบอสโจโยมนินกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมทีมงานใช้เวลาช่วงว่าง ไปเลี้ยงอาหารมอบทุนน้องๆ ผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทั้งที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดขอนแก่น มูลนิธิช่วยเหลือเด็กบ้านลูกรักเด็กกำพร้า ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เมื่อน้องๆได้เจอผู้ใจดีและผู้มาเยือนที่มอบของเลี้ยงอาหารกลางวัน มอบทุนร่วมร้องเพลง เห็นความน่ารักของน้องๆนะครับทำเอาซาบซึ้งน้ำตาไหลแทบทุกคน เมื่อวานนี้ใครน้ำตาไหลคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนเป็นเหมือนอุ้มอิ่มไหม ในช่วงที่อุ้งอิงเนี่ยบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับทำเอาแบบ น้ำตาย่อยปกๆเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเนาะเมื่อน้องๆได้เจอผู้ใจดีผู้มาเยือนแล้วก็มอบของให้กับน้องๆ เลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ มอบทุนร่วมร้องเพลง ความน่ารักของน้องๆทำเอาซาบซึ้งปาดน้ำตาแทบทุกคนนะครับ ภูมิใจที่ได้ทำดีใจที่ได้มา มูลนิธิช่วยเหลือเด็กบ้านลูกรักที่อำเภอเมืองขอนแก่น พ่อโจอุ๋งอิงนำทีมร่วมสร้างกิจกรรมดีๆ สู่สังคมพร้อมมอบทุนช่วยเหลือนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือขอบคุณ FC สาวน้อยทุกคนที่ร่วมบุญโอกาสหน้าพบกันอีกนะครับ แคปชั่นจากบอสโจโยมานินนะครับแฮชแท็กข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นข่าวลูกทุ่งนะครับ และยังโหได้ลงรูปตอนที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องไห้เอาไว้ด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นวินาทีที่ซาบซึ้งนะครับเดินสายช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสครับทุกคน อย่างที่บอกครับทุกคนเมื่อวานนี้นะครับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยได้เดินทางไป2ที่ด้วยกันนะครับ สิ่งที่พวกเราเห็นเลยคือความตั้งใจของพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับที่อยากจะแบ่งปันนะครับให้กับเด็กด้อยโอกาสนะครับทุกคนแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยที่บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงเนี่ยมอบให้นั่นก็คือความรักความเมตตานะครับที่เขาทำด้วยใจจริงๆนะครับที่เขาได้ไปมอบให้กับเด็กด้อยโอกาสเหล่านี้นะครับ และสิ่งที่เราเห็นนะครับนั่นก็คือ สิ่งที่น้องๆเนี่ยได้มีการทำตอบแทนพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะครับนั่นก็คือการจัดบอร์ดนะทุกคนจัดบอร์ดแล้วก็เขียนบอร์ดได้แบบน่ารักมากๆครับทุกคนทั้งเด็กด้อยโอกาสเด็กกำพร้าเนี่ยนะครับทุกคนที่ได้มีการนะครับเขียนบอร์ดแบบน่ารักมากนะครับยินดีต้อนรับน้องอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจครับแล้วก็ทางด้านโรงเรียนผู้พิการทางสายตานะครับก็ได้มีการเขียนนะครับข้อความเอาไว้บอกว่าขอขอบพระคุณบอสโจและน้องอุ๋งอิงนะครับกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่ได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันเนื่องในโอกาสทำบุญนะครับในวันที่7นะครับเดือนมิถุนายนปี 2567 นะครับ การให้เป็นเหตุนะครับ นี่นะครับทุกคนก็เป็นทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนนะครับที่ได้มีการนะครับ เขียนบอร์ดนะครับเพื่อจัดต้อนรับบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้ครับทุกคนทำเอาทุกคนเสียน้ำตากันไปเลยใช่ไหมครับทุกคนสำหรับบรรยากาศเมื่อวานนี้เนาะอุ้มอิมก็รายงานข่าวกันทั้งวันกันเลยทีเดียวอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยนะครับทุกคนได้รับทราบกันนะครับนะก็โอ้โหทุกคนต้องบอกว่าพอข่าวอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำบุญปุ๊บนะครับผลบุญก็คือ กลับมาหาน้องเลยนั่นก็คือเพลงของน้องเนี่ยขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งตลอดระยะเวลา2เดือนครับไม่มีใครทำได้เลยครับทุกคนหนึ่งในนั้นก็คือคนที่ภูมิใจที่สุดนั่นก็คือพ่อโจเลยครับนั่นก็คือคนที่ทำเพลงนี้ขึ้นมาสร้างเพลงนี้ขึ้นมาให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าเพราะมากๆแม้ว่ามีเพลงใหม่ เข้ามาในวงการเรื่อยๆในวงการเพลงเรื่อยๆนะครับแต่นะครับก็ทำอะไร นะครับน้องไม่ได้เลย แต่ทำอะไรเพลงน้องไม่ได้เลยครับทุกคนด้วยความ น่ารัก นะครับด้วยความน่ารักของอุ๋งอิ๋งนะครับด้วยความแบ่งปันสิ่งต่างๆให้กับแฟนๆอยู่เสมอมานะครับทุกคนก็เลยทำให้นะครับ เพลงของน้องยังดังอยู่ชื่อเสียงของน้องยังดังอยู่นั่นเองนะครับทุกคนอันนี้คือสิ่งที่น้องทำแล้วก็เห็นผลจริงๆนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจครับทุกคนแล้วก็ในวันที่16นี้เขาจะมีการบวงสรวงภาพยนตร์แล้วนะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่พ่อโจเนี่ยโอ้โหทำขึ้นมาแล้วก็ร่วมสร้างนะครับกับเหล่าบรรดาเพื่อนๆเนาะทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้แค่ชื่อก็ขนลุกแล้วกับคลายอ้อนะครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่ารวมนะครับศิลปินดาราที่อยู่ภาคอีสานทั่วฟ้าเมืองไทยกันเลยทีเดียวภาพยนตร์เรื่องนี้มีคนเหมาโรงภาพยนตร์เนี่ยเยอะแยะมากมายกันแล้วครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์ครับที่คนเนี่ยจะจูงไม้จูงมือกันนะครับเข้าไปชมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งด้วยซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งย่าสุภาพเหล่าบรรดาผู้บริหารนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เสริมทัพไม่ว่าจะเป็นคุณใหม่พัชรีนะครับคุณบอยสิริชัยนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะครับทุกคนที่ได้ตบเท้ากันเข้ามาร่วมแสดงนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ มารอติดตามกันนะครับกับความคืบหน้าของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเรื่องนี้กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้ ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับรายการม่วนซื่นคลื่น103นะทุกคนทางคนลุกทุ่งทีวีนะครับทางช่อง YouTube คนลุกทุ่งทีวีนะครับอุ้มอิ้มเจ๊หวีนะครับแล้วก็พี่ออฟแอสนะครับไปจัดรายการนอนรวบรวมข่าวสารพรุ่งนี้ได้ฟังกันแน่นอนสำหรับข่าวสารในเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ไปทำบุญกับทางด้านพ่อโจนะครับเกี่ยวกับการแบ่งปันนะครับให้กับน้องๆนี่แหละทุกคนอุ้มอิ้มจะไปขยี้นะครับในช่อง YouTube คนลุกทุ่งทีวีอีกหนึ่งครั้งก็ฝากทุกคนไปติดตามไปขอเพลงน้องด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับเพลงนะครับผู้บ่าวคนแรกหรือว่าเพลงต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งคือตอนนี้เพลงของน้องเนี่ยเก่าๆคนขอกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นหอบฝันมาหลังฮ้าน เลือกเขาสาอ้าย เอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วก็หลายๆเพลงที่น้องร้องเนี่ยทุกคนเข้าไปขอกันเยอะมากๆน้ำตาอีหลาน้อยนะครับหลายคนก็เข้าไปนะครับแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามอุ้มอิ้มด้วยกันแล้วกันนะครับในทุกๆช่องทางนะครับพรุ่งนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะม่วนซื่นขึ้น130โมงเป็นต้นไปถึงเที่ยงนะครับเปลี่ยนเวลานะครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอาจจะสับสนอยู่ว่าติดตามอุ้มอิ้มได้ในช่องทางไหนแล้วก็ในเวลาไหนนะครับทุกคนกับทางคนลูกทุ่งเนาะก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับพรุ่งนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะแล้วก็วันปิดวงใครจะไปเจอกับอุ้มอิ้มได้มีของแจกนะครับเป็น กระเป๋าน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนแบบนี้เลยนี่นะครับเป็นถุงผ้านะครับไปเจอกันหน้างานเท่านั้นนะใครไม่ไปไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับ